Damn Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE อีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมมอมแมมเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Neo Matt Mod นั่นเองนะครับผมหรือ MATT NEO Mod นั่นเองนะครับผม mod นี้เนาะมีคนขอมาในเอ่อ Discord ผมเนาะสำหรับใครที่อยากเข้า Discord ผมกดลิงก์ใน description ได้เลยนะครับผม ก็เป็น mod ที่น่าสนใจดีนะผมคิดถึงแมทอยู่เหมือนกันไม่ได้เล่นแมทนานละโอเคเอ่อเอ่อแมทแมทอันนี้มีอันไหนบ้างอะแมทนีโอในมีอันไหนบ้างโอ้ยาวถึง boxing match เลยเหรอโอเคได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผิดมาฮะเดี๋ยวเรามาเล่นกัน week แรกครับผม Light It Up ราคาไซก็ Target Practice เหมือนเดิมเนาะโอเคไปอ่าฮะในเรื่องเดิมครับในเรื่องเดิมเลยในเรื่องเดิมเลยไม่ต้องแคร์เลยครับโอเคอ๋อโอเคลิมิกครับผม Damn ลิมิกไม่แย่เนี่ยอ๋อ Damn ยังไม่มีอะไรมากเนาะเพลงนี้โอ้ instrument น่าสนใจเนี่ยฉากทำดีนะผมชมเลยว่าฉากทำดีมากเลยผมก็แอบหวังให้แมทมีในนีโอเหมือนกันนะนีโอตัวหลักอะโอเคเฉยๆก็เพลงนี้โอเคโอเคมาครับราคา
Three, two, one, go!
โอเคโอ้แจ็คมาแต่เนิ่นๆเลยฮะ Damn เกลียดแจ็คจริงๆอะ เพลงชิลดีนะแต่โน้ตไม่ชิลดีคือ instrument มันชิลอะชิลมากเลยอะ โอเค โอเค เดี๋ยวโอ้ให้ตายสิแจ็ค มันมีวิธีทำให้โน้ตมันดีกว่านี้เยอะเลยแต่แบบเลือกจะใช้แจ็คเนี่ยนะ แจ็คไม่ได้หมายความว่าจะยากเสมอไปนะเพื่อน โอเค เพลงเพลงไม่ได้ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะแต่ชิลดีผมชอบนะ ถ้าถามว่าผมชอบอันไหนระหว่างอันเก่าอันใหม่ผมชอบอันเก่ามากกว่า ผมชอบอันเก่ามากกว่าอันใหม่อันใหม่ผมผมเฉยๆเลยอะ แต่ก็ฟังสบายดีนะแบบ มันมันดูเหมือนเพลงจะไม่ เพลงมันดูเหมือนจะแบบคลายเครียดอย่างเงี้ยผ่อนคลายเบาสมองใหม่อะ โน้ตแม่งนรกชิบหายเลยแล้วฉาดทำอันเนี้ยเพลงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เพลงแรกก็ดีกว่าเยอะเลย อ๋อ ชิลดิ เอ่อโอเคใช้ได้แล้วมั้งถ้าเก็บแพ็กทีแล้วผมมา
Three, two, one, go!
โอ้ instrument น่าสนใจนะอันเนี้ย โน้ตเดือดแน่เลยเชื่อเชื่อผมดิ โน้ตแบบแจ็คหกพันล้านอัน ภายในสองวินาที soft กว่าที่ผมคิดฮะ เออเริ่มใหม่แล้ว ยังคงความเป็นแมทอยู่เหมือนเดิมเลยเน้นแจ็คเป็นหลัก เน้นแจ็คเป็นหลักนี่ผมไม่ค่อยชอบอะไรนะฉาบไม่ค่อยดีด้วย อ๋อฮะ โน้ตเท่าเหลือไม่ยากเลยนอกจากแจ็คกับมินิแจ็คนะ เพลงชิล background ผมชอบ background music นะ Holy shit ผมไม่นึกว่าเขาจะปล่อยมาทีเดียวขนาดนั้นเลยนะ Holy shit what the fuck อะไรวะนั่นน่ะ ไอ้โน้ตเมื่อกี้ไอ้โน้ตท่อนรัวๆเมื่อกี้มันอะไรวะน่ะ อ๋อฮะ เอ่อโอเค โอ้เอาอีกแล้วโอเคมา ขออะไรไม่ดูมือเลยแต่ละมอดนี่เนี่ยก็โอเค ก็ถือว่าจบไปอย่าง ด้วยดียี่สิบเมตร ถือว่าไม่เลว เกือบไม่โอ้ฟาก ผมปล่อยมือ ยินดีด้วยคนชนะแมตช์ เดี๋ยวไม่ได้จะเข้า tutorial ไอ้เบื่อไอ้บาย ออกก่อน โอ้หรือชิทำไมเพลงทำไม tutorial คะแนนมันเยอะอย่างวะ โอเคช่างมันเถอะมา week สองครับผม Sporting กับ Boxing Match เนาะเพลงนี้ยากมาก โอ้ เฮ้ยชุดแมทใหม่เท่ดีนะ โน้ตก็ยังคงความเป็นแมทเหมือนเดิมเลย เฮ้ย อันนี้ดูดีกว่าที่ดูกว่าสามดูดีกว่าสามเพลงเฮลอย่างเงี้ย ไม่ใช่ศาสตร์นะหมายถึงเพลง ผมชอบอันเนี้ยอันนี้ผมชอบ โอเค Holy shit วะแล้วอะไรวะน่ะ Holy โอเค ว้าว fuck Holy shit โน้ตแม่งเดือดชิบหายเลย อ้าว เออ shit แมทเอ้ย เพลงไหนจะชิลก็ให้มันชิลหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ อ้าวให้ตายสิ ทำไมจู่ๆเพลงมันดังขึ้นวะ อะไรวะนั่นน่ะ Holy shit เออยากไปไหนวะเนี่ย มันไม่ควรจะยากขนาดนี้ไหมเพลงแล้วเพลงมันชิวๆขนาดนี้ อ๋อ ว้า fuck ไม่อยากนึกถึง boxing match เลยโว้ย โอเค มาครับผม โอเค มา boxing match มาบักแมท Damn เฮ้ยผมชอบวันนี้ โอ้กูสโก speed ต้องล้อเล่นกูแน่ๆสโก speed เร็วไปไหนวะเนี่ย โอเค โอเค แจ็คอีกแล้ว มินิแจ็คใน ในสโกสปีดเร็วขนาดนี้ โอเค โอ้ชิต โน้ตมันโหดไปไหนวะเนี่ย โอเค ถึงจะกดไม่ได้แต่ก็มันก็รอดแล้วนะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอาว่าแมทเอ้ย ไม่ปล่อยได้พักกันเลย ผมชอบเพลงนี้เนี่ย ให้ผมพูดนะ ผมชอบแต่ อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค เอาชี้เลยเผื่อเข้า tutorial แล้วอะไรตั้งหนาวะเนี่ย อืม ถ้าถามว่าผมรู้สึกไงวะนี่เหรอ เฉยๆนะจริงๆ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรอ้าวเกมดับไปแล้ว โอเค ผมมีแถมอีก mod หนึ่งผมมีแถมอีก mod หนึ่งเดี๋ยวเราตัดไปในอันนั้นเลย โอเคครับผมมาต่อกันใน mod ที่สองเนาะ โอเค mod นี้นะครับผมเป็น God Eater Mashup Remix นั่นเองนะครับผมก็ มีความยากทั้งหมดสี่ปุ่มด้วยกันนะครับผม เอาล่ะ ผมจะเล่นแค่สี่ปุ่มก่อน เพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้เก้าปุ่มกับสี่ปุ่มเนี่ยมันไม่ใช่ทางของผมเท่าไหร่ แล้วผมจะเริ่มจากแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมจะไปลองสี่ปุ่มดู ถ้าไหวก็คือไหว ถ้าไม่ไหวก็คือตาย แค่นั้นแหละ เออ หลังจากจบสี่ปุ่มเนี่ยนะ แต่ผมคิดว่าสี่ปุ่มน่าจะไหวอยู่มั้ง มันไม่ ถ้าสี่ปุ่มแทบทุกเพลงผมก็เล่นได้ โอ้คลาสสิกครับผม โอ้ มีทอสด้วย มีทริกกี้ มีทอส มีปิโก้ มีแทงแมน มีวิตตี้ ทาบี เอ่อ อะไรวะเนี่ยเยอะแยะหมดเลย เอ่อ แมท เอ่อ อาโกติ เอ่อ สาครับผม โอเค โอ้วิตตี้โอเค อ๋อมีแทงแมนกับซาดี้ครับผม โอเค ฮะเดี๋ยวเพลงหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเพลงอ่ะ ผมไม่ได้ก็ปิดเสียงเพลงนะออกมาละ อ๋อ บ๊อบกับโอ้บ๊อบกับพี่บ๊อบครับผม โอเค โอเค โอ้รับมากับเขาด้วยครับผม โอเค โอเค โอ้บอกบ๊อบเอ้ย เพลงดับอีกแล้วอะไรวะกำลัง enjoy กับเพลงอยู่เลย อ๋อ อัดเพลงมาไม่ครบก็เงี้ย อ๋อ เพลงดับอีกแล้วอะไรอ่ะเพลงดับบ่อยมากเลยอะอะไรวะ เพราะว่านี่เป็นที่ไฟล์เกมแล้วนะอันนี้ไม่น่าใช่ที่ผมนะว่าผมไม่ได้ก็ปิดเสียงนะ อ๋อ โอเค จัดมาทอด โอเคแช็กกี้จัดมา เพลงดับอีกแล้วอะไรวะคนน่าเบื่อเลยอ่ะ อ่า โอเค ไม่รู้ผมไม่รู้จะคิดไงกับเพลงดีเพลงมาดูม่วงๆไงไม่รู้โอเคมาสิบปุ่มดู อ่าไหนลองดูสิบปุ่มดิ ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ก็คือไม่แค่นั้นแหละรอบเดียวรอบเดียวจบเลย เออ ถ้าจบได้โดยผ่านผ่านในรอบเดียวก็ถือว่าเจ๋งแต่ถ้าไม่ก็โอเค
Three, two, one, go!
Q W E T โอเค New O P โอ้โอ้มันเป็นดูเอทชิบหายละ ผมขอสแปมหน้านี้ ผมสิบปุ่มไม่ได้จริง ผมบอกให้นะว่าแค่สแปมมันยังยากเลย เนี่ยเพลงมันดับเพลงมันดับจุดเดิมเลยแสดงว่าเป็นที่ฝ่ายเกมครับผมไม่ใช่เป็นที่ผมเนาะ โอ้เชิด โน้ตมันนรกมากอะอะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ผมโดนเอง โอ้เชิดแป๊บนึงนะผมพยายาม โอเคขอเสียงกลับมาได้แล้ว เอาอีกแล้วเพลงดับจุดเดิมเลย โอ้ชิตะคิวจะกินแขนผมแล้วเนี่ย อ่าเชิด เพลงดับจุดเดิมจริงๆด้วยเออนั่นแหละผมผมว่าแล้วมันเป็นที่ไฟล์เกมเนาะไม่ได้เป็นที่ผมเนาะ อ้าปวดมือโว้ย อาชีตายตอนท้ายอ้า โอเคพอ พอเลย ผมไม่ไหวแล้วผมปวดแขน โอ้โหผมสแปมมาแบบสามนาทีกว่านี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ สแปมทั้งเพลงอะสามนาทีอะเออ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ อ่าถ้าให้ถามว่าชอบแค่ไหน เออไม่อะไม่ชอบเลย โอเค ทำโน้ตมาชนตีนมาผมว่าคนที่เล่นสิบฉาดเป็นผมว่าเขาก็เล่นไม่ได้นั่นน่ะนะ โอเค และนั่นเป็นทั้งหมดของ มอดในวันนี้ครับผมเรามาสรุปท้ายคลิปกันหน่อยเนาะเนาะ สำหรับตัว เอ่อ mod อะไรนะที่เล่นกันไปตอนแรก Neo Mat ใช่ไหม Neo Mat ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะแต่ที่มันทำให้ mod นี้มัน mod Neo Mat มันดีจะมีตรงเพลงสองเพลงไม่เพลงของ week สองอะที่เป็น Sporting กับ Boxing Match อะอันนั้นเขาทำออกมาดีมากเลยผมชอบนะส่วนตัวของ แจ็คกี้เนาะแจ็คกี้ก็ ไงอะเพลงมันก็ดูยำมั่วๆเออแล้วแต่มันมันเป็นรสนิยมของผมของแต่ละคนด้วยรสนิยมของผมคือผมไม่ได้ชอบอะไรมั่วๆอย่างเงี้ย คือเพลง mashup มันเอามารวมกันมั่วๆแล้วมันก็แบบเออเพลงเพลงอ่ะอย่างน้อยเอาผมพูดนะว่าเพลงมันฟังได้นะจริงๆผมว่าพูดว่าเพลงฟังได้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันมั่วไปหน่อยมันก็คือรสนิยมของคุณแหละครับผมว่าคุณจะชอบไม่ชอบแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วน charting ทุเรศมากไปปรับมาใหม่นะชาร์ตทุเรศสุดๆเลยเออนั่นแหละ แค่นี้นะครับผมก็จะเป็นทั้งหมดบทสรุปของผมในวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับถ้าชอบไหมผมก็อย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคผมไปก่อนละเจอกัน บาย
Getting freaky on a Friday night yet.